ค่ำคืนนี้ไม่มีจันทร์ไม่มีดาวหรือแม้แต่แสงไฟ แต่ทำไมโลกจึงสว่างและเจอจ้า ดังมีแส
ได้มีความรู้
ง ส่อง
นะครับ เราสามารถที่จะไปถ่ายทอดได้นะครับ แล้วการจัดระเบียบต่างๆนะครับมันก็จะดูดีสวยงาม
เพราะเธอแกล่งกล้า
นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับในขั้นต้นเนี่ยในช่วง
อยู่ภายในก็เพราะมีความฝัน ของเธอ
สองเมตรห้าสิบ แปดสิบก็ผิด แล้วแต่
มีเธอ โลกสว่างสวัย เพราะว่าเธอเปี่ยมพลัง เพราะเธอเปี่ยมความหวัง
เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยววันนี้นะครับก่อนที่นั่นมายังไงน่ะ
ดาวดวงนั้น
<laughs> นะครับ ก่อนที่เราจะมาดับไฟจริงนะครับ เรา
สักวัน
มามาฝึกใช้เครื่องมือกันก่อนดีกว่านะครับ
จะเป็น
มันจะมีในเรื่อง
ของ
ไม้ตบ
เธอ
ครับ ไม้ตบต้องคว่ำ คว่ำตัว L ลงนะครับ เพื่อที่เราจะได้ใช้เขี่ยใช้คาดไปด้วย มาเครื่องมือชิ้นที่สามนะครับ มันเป็นลาโคนะครับลาโค ฐานสามฐานสามมาฐานสี่นะครับฐานสี่เป็นฐานหนึ่ง
เหมือนต้นไม้
อ่ะสีเขียวตามครูเลยครับ
ที่เติบโตแผ่สาขา
เอาไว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 จริงๆแล้วต้องให้ไวนะครับ เดี๋ยวดับไฟต้องให้ไวกว่านี้นะ
กล้าต้นหนึ่งที่แข็งแรง
ชิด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 
ยึดแตกกิ่งก้านใบ ล้อมรวมกำลังใจ
เร็ว เร็ว
ของปวงชนไทยมาแสนนาน
เก้า สิบอ้าวหก ทีละอันทีละอันทีละอัน
ด้วยมือของปตท
เปลี่ยนสิเร็วเร็วอันเหลืออีกสอง
เราคิดและทำให้ก้าวไกล ด้วยมือของปตทสร้างสรรค์ทุ่มเทจนสุดหัวใจ เป็นพลังที่ยังหยัดยืนในชีวิตของทุกคนสดใส เพื่อแผ่นดินยิ่งใหญ่เพื่อคนไทยทุกคน ทุกความหวัง จากดวงใจนักลา เหมือนดังแสงส่องนำทางสู่ประชา สร้าง ทุกสิ่งที่สำคัญ สร้างพลังเพื่อพ้องไทย ทุกแห่งที่ก้าวไป ฟ้าต้องเป็นดังใจเราต้องการ ด้วยมือของปตทเราคิดและทำให้ก้าวไกล ด้วยมือของปตทสร้างสรรค์